สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เสียงไม่ค่อยจะมีนะครับ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร ตื่นมาก็ รู้สึกว่าเป็นไอ้แหบไปเลยเรื่องนี้นะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกของ ปีนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ยวันที่1นะครับ วันที่1น่าจะเป็นวันที่ดีนะครับวันนี้ เริ่มต้นปีใหม่นะครับ เรามาอยู่ในวาโลนะครับ ซึ่ง อีกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันจะ re-rank แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ร้านค้าก่อน มีอะไรนี่ น่าจะเท่นะ มีเอฟเฟกต์เลย <laughs> แล้วโกซิโนแฟงนะครับซิโนแฟง ตอนแรกว่าจะซื้อนะครับ แต่ว่าผมมีไอเชี่ยนี้แล้วอะเลยไม่ซื้อนะซิโนแฟงเท่ครับซิโนแฟง rank นะครับท่านผู้ชม rank ผม rank กูอยู่ไหนวะไอเชี่ย rank rank กูหาย rank คือต้องบอกก่อนนะครับ คือ ผมมาแอบเล่นมา ไม่รู้กี่ตาผมจำไม่ได้แล้วผมเล่นมากี่ตาวะ2ตาก็คือเฟดกับเกโกะ นะเฟดก็เล่นไปก็ชนะนะครับแล้ว rank เราก็ขึ้นด้วยนะครับแล้วก็พอมาขึ้นเสร็จปุ๊บ มาเล่นเกโกะนะครับ ซึ่ง แพ้นะครับซึ่งตาเนี้ย ตอนนี้ผมเจ็บใจมาก คือตอนแรกผมว่าจะไต่ไปสัก 2-3 ตานะให้สกอร์มันประมาณ 30-40 นะแต่แบบไปเจอมาพอมาเกมเนี้ยไอ้เชี่ยเจ็ตแม่งบ่นผมไอ้เชี่ยเจ็ตมันบ่นผมอะไรวะบอกว่า ไม่เล่นด้วยกันไม่เล่นกับเพื่อนล่ะ อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นอะจังหวะนั้นอะผมพีคออกไปหาข่าวไงแล้วมันก็แบบโผล่มาพอดีมันพอดีเลยอะมันโฮอยู่พอดีนะครับผมจะไปหาข่าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็บ่นผมไปนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับกูขี้เกียจเลยแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบมันแพ้นะ แล้วมันก็ fail อะไรเงี้ย ใช่คือแต่ตอนนั้นผมอยากอัดมากเลยมันงอแงเป็นเด็กมากเลยไอ้เชี่ยเด็กเชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเจ็ดอะแม่งงอแงเป็นเด็กเลยกูจะล้อมันอยู่ไอ้เชี่ยแม่งรายงานกูไอ้เชี่ย <laughs> นะฮะก็ วันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะ ขึ้นทันไหมอ่ะ อีก6 วันเองนะครับก็จะพยายามนะ ถ้ามันชนะรวดไปเลยก็เรียบร้อยเลยขึ้นแต่ว่า จะชนะให้ไหมเนี่ยแต่ก็ช่างมันนะครับแรงเราไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันนะมันก็รีพอรีแล้วก็ตายใหม่นะครับพอถึงเวลาของเราเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปถึงจุดนั้นเองนะครับ วันไหนที่มันพร้อมจริงๆอ่ะมันก็ขึ้นเองนะวันไหนที่มันไม่พร้อมมันก็ยังไม่ขึ้นไง มันผมก็คิดประมาณว่าเอ้ยถ้ามันยังไม่ขึ้นแสดงว่าไอ้ฝีมือเรา อาจจะยังไม่ถึงตรงนั้นเราอาจจะเล่นยังเก่งไม่พอที่จะไปถึงจุดนั้นได้อะไรอย่างนี้ถ้าวันไหนผมเก่งในระดับนั้นมันก็อาจจะขึ้นประมาณนี้อ่ะแชทผมคิดอย่างนี้ผมไม่ซีเรียสอะไรเลยครับแพ้ก็แพ้นะครับเดี๋ยวถึงเวลามันขึ้นเองนะ อย่าไปเครียดอะไรกับมันมากนะครับแรง มันก็ ทำกด Like ไปในเกมดีกว่า
A few moments later.
น้องทักมาอีกแล้วนะว่าสู้ๆครับ น้องหรือพี่ไม่รู้แหละไอ้เชี่ยน่าจะพี่กูนั่นแหละดูละ <laughs> คือ เขาน่ารักมากเลยนะเขาทักมาทักทายผมแทบทุกวันเลยนะครับถ้ามีโอกาสเจอว่าเข้ามาออนเกมพร้อมกัน น่ารักครับน่ารักโอ้โห ไอ้กูเล่น duel อีกแล้วเพื่อน เพื่อนไอ้กูเล่น duel อีกแล้วหวะ เอาเฮ้ย แบบนี้ต้องนีออนนะไม่นีออนก็เจ็ตนะแบบนี้ผมเล่นนีออนไม่เป็น กูเล่นให้เอานีออนแพ้เลยกดทีแพ้เลย เหี้ย จะบุกตะลุยแบบไม่หยุดยั้งนะครับ นั่นละ ต้องงั้นเด้เพื่อน โอ้โอ้โอโยโย่ เล่นฟีนิกซ์ ใครเขาพูดอะไรวะ ทีไหมเฮ้ย ผมไม่รู้ว่าเกมนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมทำให้มันดีที่สุดแล้วกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า Riot มันแก้ได้ยังนะไอเสียง ไอเนี่ยเสียงพูดนะครับ ผมแม่ง fail มากเล่นเกมไม่มีเพลงอะเล่นเกมไม่ได้เปิดเพลงเงียบเหงาหัวใจเหลือเกินนะครับ <coughs> ไป have a good game เพื่อน pick A นะครับ
Right.
เอาไปเพื่อนเอาไปทิปหาแล้วครับเหงื่อออกมือด้วยครับจังหวะนี้ สวยครับโซว่าให้หนึ่งดอก
One long.
I'm coming guy ใจเย็นๆ inside one
Inside. Oh, inside. One more, one more. One is smoke.
โอ้ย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 
80 Jett 80 Jett 80.
ชูจอยโดนไฟกูตาย
Two side, two side.
ถือว่ายังได้อยู่หนึ่งตัว
With chat, with the chat.
Last player standing. Spike planted.
เรียบร้อย
Hey, I told wait, man.
<laughs>
And then
ไม่เพื่อน <laughs> นิปปะ นิปปะ <laughs> ไม่คือมึงพูดอะไรเฮียกูได้ยินเสียงคนตะโกนร้านเกมมึงอะไอเวนเอ้ย ฟังไม่รู้เรื่องไอ้สัส
Maybe still A guy.
Oh. Two way, two way, two way nine. Chat and Sova.
Spike planted.
One under.
I smoke mid ball.
When Kichi can block. I think three side.
Hell.
One enemy remaining.
สวยเพื่อน เด้อ
Under.
Last player standing.
สวย
Nice one.
Nice.
สวยมาก
Spike down. C. One enemy remaining.
แม่มันยิงกูล่ะ ใช่
Have fun V, have fun V.
คิวจอยมันอยู่ข้างหน้ามันยิงกู เย็ดเข้ อ้าว
A.
ทำอะไรวะไอ้เชี่ย โอ้ย
Last player standing.
Multi.
แม่งยืนรักกันมากอะ ฮะมา ตลาด ชัวร์ตลาด ว่านะ อ้อมบ้านแล้ว ผวาแน่มึงตรงเนี้ย ผวาไม่นะ น่ากลัวนะ อ้าวแล้ว เกือบแล้วไอ้เหี้ย
Back, back.
104.
Inside.
Smoke.
104.
I can drop.
Hello.
Spike planted. One enemy remaining.
What are the?
One sheriff, one sheriff.
Last player standing.
Hey, what?
One sheriff.
Yes,
อะไรวะ กูก็งงมันวอชเฮ้ยบ้าวอชม วัดอีหยังอ่ะวัดอะไรหรือ
One shot.
Not in, not in, not in. Last in too long, last in too long. One for Kichi.
ดูว่าอยู่ใน
One left, one right. Kichi here, Kichi here. Two here. Three here. Three here.
ไม่มึงดังจังวะ คนอื่นอ่ะสวัสดี
Two long, one shot.
Enemy remaining.
สวยผม
Oh.
ไม่มึงอ่ะ เฮ้ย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 นั่นแหละไอ้เหี้ย ไม่รู้เรื่อง
What? What is B?
Spike down B.
One more check, one more check.
Window, window.
One window.
โอ้ไปกันละ
One left side, one window.
One enemy remaining.
Be up, OP.
สวย
Sniper B, sniper B.
Planting. Back closer.
I can roll.
Spike planted.
พ่อมึงจะยิงไงไหมโอดิน
KJ main OP, KJ main OP.
Last player standing.
One side. 40 KJ.
สวย แม่งเอาโอดินเดินยิงกูไอ้เหี้ย
Oh.
อะไรเนี่ยมึงโอ้โห
B, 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 B.
ไม่แต่ละคนในเฮียเอ้ย
No, no, he went.
Last player standing.
ปวดหัวว่ะ
Spike planted.
Not you told me? Oh, I'm sorry. I think you told me to hold.
ป๋าแล้วโหดแท้ไอ้เชี่ย
Engineers down. No, you don't.
One inside, close.
Watch your eyes.
Dead, dead. Could be flank. Careful.
Be fine.
So far
Sova city, Sova city.
One enemy remaining.
City, city.
Everyone is off days in.
พี่โดนไอ้สัตว์
Careful now. Watch your eyes.
One side, along. Two side.
Charges left.
Three side.
Smoke, smoke.
Last player standing.
เฮีย
Spike down A.
เฮีย แม่งคนเฮียเลย ปั่นแม่งเลยเอารอเลยเป็นลูกซองเลยมั้ง
How?
<laughs> แบ็คดอ มันเป็นคนเกลียดกูวะไอ้เหี้ย
Shut in B. Run, run B.
Alright, KJ. Garage have
You can rush. You can rush.
Watch your eyes.
Huh? Go back, go back.
Have the one smoke.
รู้แฟจริงหัวกูแตก
Drop in a smoke.
กูแทบร้อง
Enemy spotted B. Reloading. Right here.
Did.
Last player standing.
Revealing area.
ไปก็รับ
Smoke.
Right here.
ไม่กูตกตัว
Rolling.
Deploying drone.
OP.
Spike carrier stuck.
Spike down C.
Got spike.
One close, one close.
Last player standing.
One close.
Watch your eyes.
ตำแหน่ง
Eight second have smoke.
One enemy remaining.
My ultimate's ready. Spike planted. Careful now.
ไป
Yeah.
60ไอ้เหี้ยมันก็กลัวกูนะไอ้เจ๊ดอะไอ้เหี้ยมันด่ากูไอ้เหี้ยอยู่จอยมึงดูดิไอ้เหี้ยมันด่ากูไอ้เหี้ย
Match.
Take flight.
Running garage.
Enemy tag.
ฮะเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้เปล่าพี่ชายเย้
No peeking.
โดนด่าเนี่ย อ่ะ
Last player standing.
มึงก็รู้
Spike down mid.
ว่าเพื่อ น
Defenders win.
อย่า
You should run.
ก็คลิปแรกเกมแรกของปีนะครับแชทก็สภาพนี้รู้สึกว่ามันสู่ลูกเกินว่ะ จริงรู้ว่ามันอะแล้วก็ตกมา Accident 2นะครับแชทเราคิดว่าน่าจะรีน่าจะอยู่ Accident 2แหละน่าจะไม่ขึ้น3นะครับเพราะว่าดูแล้วน่าจะยากว่ะเชี่ยเอาจริงฟินไอ้เหี้ยถูกใจชื่อฟินเชี่ยแม่งด่ากูไอ้เหี้ยชื่อกูรั่วเอาไอ้เหี้ยโอ้คนไทยเอาคนไทยหมดเลยเหรอ สะเดาะเคราะห์สองสยามสามสหายว่ะนะสองสยามสามสหายนะก็ประมาณนี้นะเกมนี้แชทเราก็แพ้ไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับยังมีโอกาสที่จะเล่นเกมนี้อีกเรื่อยๆนะถ้าไม่หมดไฟต้องไปซะก่อนนะแชทผมจะเล่นมันไปต่อไปเรื่อยๆแหละเกมนี้นะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันจนจบก็ก่อนจากกันเนาะฝากกด sub กด Like ให้ด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปละ